ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับในนามของ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 นะครับ ผมไพฑูรย์ กุลไทยนะครับ วันนี้นะครับก็จะขอมาเล่าเรื่องราวว่า ตอนนี้เมื่อวันที่ 17 เนี่ยเราได้มีพิธีแรกนาขวัญมาแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ 16 พฤษภาคมก็ได้มีการแถลงข่าวสรุปแนวทางการบริหารจัดการน้ำที่จะรับฤดูฝนในปี 2566 เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 เองนะครับ เราก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะ คอยสนับสนุนกรมชลประทานนะครับ ซึ่งเรามีคลองยมน่านนะครับ ซึ่งจะเป็นคลองที่คอยผันน้ำระหว่างลุ่มน้ำยมและ ลุ่มน้ำน่าน หรือที่เขาเรียกว่าแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่าน ให้ ป้องกันน้ำท่วมตัวเมืองสุโขทัยนะครับ เราก็สอดรับกับแนวทางปฏิบัตินะครับ แนวทางปฏิบัตินะครับของกรมชลประทานที่จะ เป็น 6 แนวทางปฏิบัตินะครับ 1 แนวทางนั้นก็คือแนวทางของการอะไรหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้เข้าไปตรวจสอบสภาพพื้นที่แล้วนะครับว่า เรามีการก่อสร้างทำนบดินชั่วคราวนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นสิ่งกีดขวางไหมถ้าน้ำมาสิ่งกีดขวางแน่นอน แต่เราก็ได้ วางแผนเพื่อจะไม่ให้เป็นอุปสรรคนะครับ สามารถรื้อย้ายนะฮะ ได้ทันที ปัจจุบันนี้ผมก็ได้มีการวางแผนร่วมกับผู้รับจ้างแล้วว่าเราจะรื้อย้าย ทำนบดินที่เหลืออย่างไรเวลาไหน ปฏิบัติได้ทันทีหรือไม่นะครับ ขอ สร้างความมั่นใจนะครับว่าเราจะปฏิบัติตามแนวทางของกรมชลประทานได้เป็นอย่างดีครับ ก็วันนี้ก็แจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ครับผมครับ